เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้านดูฟุตบอลยูโร 2020 ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชา ติ เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้านดูฟุตบอลยูโร 2020 ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชาติ เชียร์ยูโร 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 เชียร์ยูโร
มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ปริมด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ผมเบลขอบสนามนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เออวันนี้อยู่ไหนวันนี้อยู่ไหนทำไมคนมันพลุกพล่านขนาดนั้นน้องเบล
วันนี้อยู่ที่ออฟฟิศขอบสนามวันนี้อยู่ออฟฟิศขอบสนามปกตินะผมจะอยู่ที่บ้านนะวันนี้เนี่ยมีเดี๋ยวมีภารกิจต่อมีงานต่อก็วันนี้เลยมาไลฟ์ที่ขอบสนามเลยครับผมนี่คือออฟฟิศขอบสนามนะ
อ่า โอ้ขอบพระคุณมาก
เดี๋ยวน้องๆทีมงานขอบสนามนี้เป็นแค่บางส่วนบางเสี้ยวเท่านั้นเพราะเราเนี่ยยืนเยี่ยวในห้องน้ำหลายสิบคนนะฮะ
เออ เออ <laughs>
ไม่ใช่ล้อเล่นมีอีกประมาณ20กว่าคนนะครับผมตอนนี้เรา work from home กัน
อ่ะ อ่ะทีมงานขอบสนามเนี่ยถามจริงๆช่วงเวลาฟุตบอลแบบเนี้ยเทศกาลอย่างเงี้ยทำงานกันยังไงอะ
เรียกว่า 24 ชั่วโมงเลย24ชั่วโมงใช้คำนี้จริงๆเราแบ่งเป็น2ทีมนะครับทีมกลางวันกับทีมกลางคืนทีมกลางวันก็จะเป็นการรายงานข่าว
ทั้งวันทั้งคืนเลยไหม เออ ค่ะ
การรายงานสิ่งที่
อืม
เมื่อคืนทำไว้แล้วก็คืนนี้จะมีอะไรส่วนทีมกลางคืนก็จะเป็นการอัปเดตผลสกอร์แล้วก็ทำคอนเทนต์สดหลังจากที่ฟุตบอลจบก็จะแบ่งกัน2ทีมทำอย่างนี้ครับในช่วงเวลาแบบนี้
อืม อืม เออในช่วงเวลาแบบนี้ก็คือทำงานกัน24ชั่วโมงเลยดุเดือดแล้วทีมงานมีทั้งหมดกี่คนน่ะทั้งหมดกี่คนแบบทั้งเพจที่คนกดไลค์
24 ชั่วโมงครับพี่ ทีมงานขอบสนามวันนี้มีทั้งหมด 30 นิดๆ
30นิดๆเออวันแรกที่เจอเบลนี่คือวันแรกๆเลยนะที่เราเริ่มทำขอบสนามจำได้ไหม
ใช่เราเคยเจอกันเมื่อ3ปีที่แล้วตอนนั้นคือขอบสนามแอปเขาเรียกแอปขอบสนามเป็นบริษัทใหม่ๆเลยเพิ่งจะเปิดเป็นเพจ
3ปีกว่าป่ะ เพิ่ง เออ
เป็นเพจที่จะแบบไม่ได้ทำขำๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วขอบสนามมีมา6 ปี
เออ
แต่ตอนที่พี่ปริมเจอกับผมในที่บุรีรัมย์อ่ะตอนนั้นคือขอบสนามเพิ่งถูก
ค่ะ
approach มาเพิ่งถูกซื้อมาใหม่ๆเลยมาเป็นขอบสนามในยุคใหม่
อ่ะ อ่า อืมแล้วจากวันนั้นถึงวันนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเนี่ยขอบสนามเราต้องพึ่งพาเขานะเพราะว่าเราเนี่ยคนกดไลค์เราเพิ่งทำคอนเทนต์มาได้ไม่ถึง5-6 เดือนแต่เขาเนี่ยโอ้โห แฟนเยอะ
6 ปีเองไม่ได้อยู่เยอะ
เอ้ยแฟนเยอะขอให้รุ่งเรือง เออ
ไม่ได้อยู่นาน
6 ปี 6 ปีเองเหรอ
6 ปีเอง
6 ปีเอง
บางคนบางครีเอทีฟบาง
เออแต่ก็น้อยนะ
creator เขาอยู่มานานกว่าเราก็มี10ปีก็มี15 ปี20 ปีมีหมดเราแค่6ปีนะก็คงเก็บประสบการณ์เก็บ
อืมอืม
สะสมในเรื่องของเรื่องอะไรอะเรื่องความรู้ความสามารถในการทำงานแบบนี้ครับผม
เออเดี๋ยววันหลังค่อยมาคุยกันเรื่องนี้ยาวๆแต่เรามาคุยเรื่องนี้กันก่อนดีกว่านะเรื่องเล่า
จัดไป จัดไป
เรื่องเกมเล่าเรื่องบอลก่อนเกมฟุตบอลยูโรดีกว่าเดี๋ยวถามเบลนิดนึงเมื่อวานไปฉีดวัคซีนมาไม่ได้เข้าเป็นไงบ้างไปฉีดที่ไหนยัง
ครับ โอ้โหต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่
ไง ได้แอสตราเซเนกาหรือซิโนแวค
อะไรนะพี่ ซีโนแวคฉีดซีโนแวคเมื่อวานจัดซีโนแวคคือเราเข้าใจว่าเราจะเดินทางไปฉีดแอสตราเซเนกา
คือเมื่อวานนี้ไปฉีดเออ
แต่ปรากฏว่าแอสตราเซเนกาที่หน้างานอ่ะมันหมด
อ่า อ๋อ
แม่งมี2อย่างให้ผมเลือกเมื่อวานนี้คือมึงกลับบ้าน
อะไรก็เอาไว้ก่อน
กับฉีดไปเลย
<chuckles> แล้วมึงฉีด
กับฉีดก็ซึ่งผมเลือกฉีดเถอะฉีดเพราะว่า
ก็เลยตัดสินใจฉีด อืม
โหอุตส่าห์นั่งรออุตส่าห์จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มานั่งรอลางานเขาเรียกว่าเมื่อวานอุตส่าห์ไม่ได้มาไลฟ์แล้วไหนๆมันก็ต้องได้ฉีดดิ
ค่ะ
ให้มันเสียงานมาแล้วอ่ะก็ต้องได้ฉีดก็เลยคิดว่า
ค่ะค่ะ
ซีโนแวคไปเถอะวะจะเกิดอะไรก็อะไรจะเกิดก็ปล่อยแต่พอฉีดซีโนแวคก็ไม่มีอะไรมีวันนี้มีเพลีย
อืมอืม เป็นยังไงบ้าง
มันเพลียๆหน่อย
อืม
เพลีย
เออเพราะว่าเห็นเบลโทรมาเหมือนกันบอกว่าเดี๋ยวพี่โทรไปฉีดวัคซีนนะเดี๋ยวผมจะไม่ไหวแต่ก็ไม่ได้มีอาการข้างเคียงแบบผื่นแดง
กลัวตอนแรกกลัวจะไม่ไหว ครับไม่มีผื่น
กลัวจะไม่เออ เออก็นอนเพลียๆนิดนึงนะอ่ะทีนี้หลังจากนี้มาคุยเรื่องบอลกันดีกว่านะเรื่องบอลเนี่ยเรื่องนึงที่ยังเป็นฮิตติดหูแล้วแบบเอาจริงวันสองวันเนี้ยนะคือมีมแบบ
ใช่
คือมีมเยอะมากๆเลยก็คือเรื่องของเพลงเนี่ย เชียร์ยูโรแอโรซอฟเนี่ยเห็นบอกว่า
มันจะไม่ดังได้ยังไงก็คุณเปิดก็คุณเล่นเปิดทุกช่วงฟุตบอลขนาดนั้นน่ะโอ้โห ผมบอกเลยว่า ถ้าสิ้นปีพี่พวกแบบรางวัลแกรมมี่อวอร์ดรางวัลแบบ
ยังไง
อวอร์ดเนี่ยรางวัลเพลงแห่งปี Song of the Year Artist of the Year ได้คู่กันหมดแล้วพี่พลพลนี่ควรจะได้แบบ
เออ ค่ะ
ควรจะได้รางวัล
<chuckles>
ตุ๊กตาทองรางวัลสุพรรณหงส์รางวัลไมค์ทองคำเฮียอะไรก็ได้ให้พี่พลพลเลย เพราะว่าหนึ่งผมกำลังมองว่า
ว่า
อาจจะเป็นเพราะพี่พลพลหรือเปล่าที่ทำให้ ด้วยเรื่องหนึ่งเราคุ้นหูเสียงพี่พลพลอยู่แล้วประกอบกับเนื้อร้องเนื้อร้องที่แบบกลมกล่อมอ่ะ
ใช่ อืมไม่มันบ้านด้วยแหละพี่ว่ามันดูเป็นแบบมหาชนดูเป็นคนไทย
กลมกล่อมอ่ะกลมกล่อม ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เข้าถึงกับคนทุกวัยที่เป็นคนไทยอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่
จังหวะติบติบปะติบติบติบโทษนะถ้าฟังสมัยก่อนนึกว่าวันนี้พกของพี่แอดคาราบาว
คนจริง
คือแบบติบปะติบติบปะติบติบมันคือจังหวะบ้านเราเลยอะสมัยก่อนมันตีดิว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 อะ
<chuckles> เหมือน เหมือน เออ เออเออเออ เออเออนิดนึงมันก็จะ
แต่นี่มันกลายมาเป็นแบบยูโร
เต้นแหละ
แอโรซอฟเยยูโรอะไรอย่างเงี้ย
เออเออยูโร <chuckles>
มันกลายเป็นว่า
ไม่แล้วเมื่อเช้าเนี่ยพี่ปิมอ่ะว่าต่อ
ครับ
อ่ะพี่ปิมพูดก่อนก็คือว่าเมื่อ
เพื่อที่ว่าสูตรสำเร็จที่ทำให้เพลงนี้โด่งดังคือหนึ่งมันเปิดทุกช่วงที่ฟุตบอลเตะสอง
ใช่
คำที่เขาใช้ มันมีไม่เยอะ แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจเผื่อคนไทยทุกคน
เพื่อคนไทย <chuckles>
ท่อนสุดท้ายก็ยังเป็นกำลังใจให้คนไทยอยู่ให้คนไทยทั้งชาติ
จำได้เลย เออ <chuckles>
เราสังเกตได้ว่าเพลงมันประมาณ1
ใช่
นาทีเนื้อเพลงมันไม่ได้เยอะไง เมื่อเนื้อมันไม่ได้เยอะเท่ากับว่าเพลงที่เขาร้องอ่ะมันก็เลยวนไปวนมาแล้วเป็นเนื้อที่จำง่ายติดอยู่ในหูเป็น earworm ฝังเลยดูยูโรแอโรซอฟติดหูติดหูจริงๆ
ฝัง มันไม่ได้ติดหูนะมันติดหัวไปแบบมันอยู่เข้าไปในหัวเลยอ่ะเห็นบอกว่าเพจ
ใช่คือติด มันติด คำว่าติดหูที่ผมว่าคือมันติดอยู่ในหูไงคือเหมือนเราปิดไปแล้วอ่ะแต่จังหวะทำนองอ่ะมันยังดังอยู่
เออ <chuckles>
เหมือนมันยังดังมันยัง่แบบยังบรรเลงตามปกติอ่ะพี่
ใช เออมันบ้าบอคอแตกมากฉันเห็นว่าเพจของเธอนะไปทำมีมด้วยไหนไปดูนิดนึงได้ไหมเปิด
ล้อเลยทำล้อ เราล้อเปิดเลย
<chuckles> เราล้อเลยเปิดเลยเปิดเลยตลกมากดูแล้วแบบขำแทบตายแล้วเขาบอกว่าไอ้
คือเหมือนเราต้องการแบบขยี้ออกมานิดนึงว่าแบบถ้าเพลงยูโรวันนี้มันก้าวเส้นมามันข้ามเส้นมาที่เรื่องของการทำเพลงแบบสามช่าได้ ให้ยูโรเราอาจจะ
ใช่ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะพวก
ถ้าปกติเราชินกับเพลงยูโรที่จะแบบ
ไปอินเตอร์
อาจจะเป็นเป็นแบบเป็นเพลง trap หน่อยอาจจะมาเป็นดนตรีที่แบบ
อินเตอร์อินเตอร์ เออ
สนุกสนุกหน่อยแล้วแต่เราไม่เคยเห็น
ข่าวช่องเวทเพียงทั้งข่าวเพียงทั้งคุย
เราไม่เคยหยิบมาแบบนี้
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ใช่ใช่
เราก็
เกส
นี่
เลยลองมาดูดูว่าเฮ้ย
นะความ
พิธีกรเนี่ยบอก
ถ้าสมมติเพลงยูโร
จริงฮะช่วง
ให้มันใส่
จะถูก
นี้
เสื้อ
บิดไป
เกาะ
เขาหน่อย
ในรูปแบบอื่นๆก็เกมกับทีมงานก็ได้ทำ
กระแสฟุตบอลยูโร 2020 ครับ มีกระแสกระแสหนึ่งที่ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของโลกออนไลน์ถึงเหล่าแฟนบอลนะฮะแล้ว
ไหน บอกพิธีกรมันใส่เสื้อหน่อยได้ไหมกางเกงเนี่ย
อันนี้กิมมิกไงกิมมิก
ต้องบอกนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องของคดีความบ้านก
เอาเหรอ เอาไม่อีกเหรอ
เสื้อหนังเสื้อหนัง
กอกอย่างใดแต่เรื่องนี้มีทุกบ้านจริงๆ
เออเสื้อหนัง
เป็นปัญหาที่หลายคนร้องเรียนครับว่าเฮ้ย เอามันออกจากหูที แต่แม่เพลงเขาติดหูจริงๆฟุตบอลโลกปีก่อนๆเรามีโกโกโกอาเลอาเลเลยนะฮะรวมถึงมีวักกะวักกะเอเอด้วยแต่ว่าที่ไทยปีนี้ยูโร
เออ เอาจริงๆนะมันเทียบเท่าอีโกโกโกอะไรอะไรอะไรได้เลยนะมันติดหูตัวเองอย่างนั้นเลยอะ
2020 มีอะไรเราไปฟัง
ผมให้เลยว่าเพลงของยูโรของ Aerosoft เทียบเท่าระดับนั้น
<chuckles>
ผ่านวิกฤตโควิดที่มองบน
เออ
สนุก ประมาณนี้คุณผู้ชมฮะกลับมากลายเป็นกระแสกับเพลงเชียร์ยูโร เชียร์ยูโรแล้วก็มีท่อนสลับนะฮะเป็นแบรนด์สินค้าดังสินค้าหนึ่งซึ่งถ้าเข้า EP นี้จะดีมากบอกเลยว่าเป็นเพลงที่ติดหูและฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองครับฮิต
นี่
ว้าว
ติดชาร์ตขึ้นอันดับหนึ่งทุกคนต้องพูดถึงในช่วงนี้กับเพลงเชียร์ยูโรครับแต่ว่าวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยนะครับกับแขกรับเชิญพิเศษที่ผู้ชายคน
เออ ประมาณนี้ประมาณนึงพี่ไม่ได้เข้าไปดูคือมันขึ้นฮิตติดชาร์ตในแบบพวกชาร์ตเพลงจริงๆหรอหรือว่าเราทำมาหรือว่าขอบสนามทำมาเล่น
ไม่ เราแซวเราแซว เราแซวเราแซว
อ๋อเราแซวเราแซว
เราแซวว่า
เออ
ถ้าจริงๆถ้าจะมีการโหวตผมว่าก็ติดอะ ถ้าจะมีก็ติดอะ
ติด เชียร์ยูโร
ติด
เชียร์ยูโร Aerosoft อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะให้แบบเบลกับแบบเพื่อนคุณผู้ชมได้ดูนะพี่ปิมมาไปได้ข้อมูลมาแล้วก็เนี่ยเพจ
ครับผม
The States Times เปิดไทม์ไลน์เชียร์ยูโร Aerosoft อีที่ว่าติดหูหลอนหัวกันทั้งประเทศเนี่ยจริงๆแล้วเขาทำเนี่ยนี่นะเดี๋ยวเราดูกันหลอนหัวจริง นี่ดูเลยพี่ปอณัฐภูมิเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นแบบเจ้าของ New Spective แล้วก็ไอ้ Kid Music เนี่ยก็บอกว่าเขาได้รับ
เฮ้ยนี่เปิดไทม์ไลน์เลยเหรออ๋อนี่ไทม์ไลน์
เปิดไทม์ไลน์เลยบอกว่าตอน 2 ทุ่มพฤหัสที่ 10ที่เราบอกว่าเราจะได้ดีลกันวันพฤหัสที่ 10ใช่ปะ รู้กันดีลอ่ะ
เราคุยกันคืนนั้นเราคุยกันคืนนั้น
คือ 2 ทุ่ม ใช่ 2 ทุ่มเนี่ย Aerosoft เลยโทรมาแล้วก็บอกพี่ปอบอกว่ามี brief 10 นาทีก็คือให้พี่ปอเนี่ยนะเขาอะแบบ brief ภายในเนี่ย24 ชั่วโมงต้องทำให้เสร็จคิดไอเดียภายใน 10 นาที Aerosoft ชอบซื้อไอเดีย 1-2 ชั่วโมงจากนั้นเริ่ม run งานเลยค่ะแล้วปอณัฐภูมิเนี่ยเขาเป็นคนแบบพวกการตลาดพวก marketing แล้วก็โฆษณาเขาเป็นแบบทำเอเจนซี่โฆษณาอยู่แล้วทีนี้เขาเลยคิดคอนเซปต์ว่าแบบเป็นเพลงสามช่าเพราะมันเข้าถึงคนไทยง่ายแล้วตี 2โทรไปหานักแต่งเพลง
เออ
ตี 2โทรไปหาพี่ต้นไตรสิทธิ์คิดมิวสิกที่เขาเป็นเจ้าของอยู่นะแล้วใช้เวลาเนี่ยแต่งประมาณชั่วโมงครึ่งเมื่อเช้าเนี่ย Click on Clear เที่ยงตรงเนี่ยสัมภาษณ์พี่ต้นไตรสิทธิ์ไปเขาบอกว่าคือตอนนั้นเนี่ยกูสลืมสลืออยู่ สลืมสลืออยู่แล้วพี่ปอเนี่ยโทรมาแล้วก็แบบให้เอาเดี๋ยวนี้เลยคือแต่งประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วประมาณนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเช้ามืดเนี่ยก็ให้โปรดิวเซอร์เพลงที่ชื่อแบงค์จุธาคุณเนี่ยทำดนตรีประกอบคือระหว่างนั้นที่ทำดนตรีประกอบเนี่ยก็โทรหาพี่พลพลด้วย โทรหาไปด้วยทำดนตรีประกอบไปด้วยแต่งเพลงไปด้วยแต่พี่พลพลไม่รับโทรศัพท์เพราะยังไม่ตื่นแล้ว
ตาย
คือยังไม่ตื่น ตื่นอีกทีคือตอน 11 โมงพี่พลพลรับสายตอน 11 โมง
ตื่นเวลาเดียวกับผมด้วยนะพี่พีรพลนี่
แล้วก็แบบงัวเงีย ใช่ตื่นตอน 11 โมงแล้วพี่พลพลก็แบบเอ้าถ้างั้นก็ได้แล้วก็ไปอัดตอนบ่าย
แล้วไงต่อ
2คุณพระ ไปอัดตอนบ่าย 2เลยแล้วท้ายที่สุดเนี่ยประกอบร่างเนี่ยนะตอนบ่าย 3
อ๋อนี่ถึงที่มาไงพี่พลพลตื่น
2 ทุ่มปิดจ็อบ
11 โมงไปอัดเสียงตอนบ่าย 2ภาพใน MV คือยังไม่สระผมเลยฟูฟูฟ่องฟ่องอยู่เลย
ก็เลย ใช่
โอ้ เป็นนี่คือที่มาเราจะได้รู้ว่าพี่พลพลเนี่ยตื่น 11 โมงไปร้องเลย
อาจจะไม่ได้อาบน้ำด้วยซ้ำหรือเปล่าเซล จริง นี่คือไทม์ไลน์แล้วคือแบบ คือช็อกอะทำกันไปแบบไม่ถึง24ชั่วโมง แต่ว่าคือประเด็นคือมันอาจจะถูกคิดจากนักโฆษณา ก็คือพี่คุณที่ชื่อคุณปออะเขาเป็นนักโฆษณา
ครับผม
ทีนี้เนี่ยเขาก็ได้โจทย์มาว่าแบบให้ยิงประตูทีเดียวมันก็ได้หมด ปรากฏว่าก็คือแบบครบถ้วนสมบูรณ์ ปรากฏว่ามีคนทำมีมนะ ก็คือว่า แอร์ไอเชียยูโร Aerosoft ใช่ป่ะ ทุกคนรู้จักแบรนด์ Aerosoft บอกว่าเดี๋ยวกูจะไปซื้อรองเท้า Aerosoft มาใส่เพื่อดูบอล มันก็ประสบความสำเร็จในทางการตลาดของเขาอะ
สำเร็จสำเร็จแน่นอนผมว่าใครที่ไม่เคยรู้จักรองเท้า
get ป่ะ
Aerosoft จะรู้จัก ใครที่ไม่เคยได้ยินชื่อแบรนด์ Aerosoft ก็จะเคยได้ยินหรือใครที่เคย ได้ยิน Aerosoft มาแล้วแล้วลืมไปแล้วก็จะกลับมารู้จักใหม่อีกครั้งหนึ่งผมว่า
ใช่ เออ
มันเป็นการแต่งเพลงครั้งเดียวที่คุ้มค่ามากๆชื่อแบรนด์ฝังหูไปเลย ครับ
<chuckles> จริง แล้วคนทำมีมแซวเยอะมากอะทำมีมแบบทั้งแซวบ้างแบบกวนประสาทบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันคือเพลงสามช่ามันค่อนข้างที่จะทำให้แบบถูกแซวง่ายๆอะพอหอมปากหอมคอนะเรื่องเพลงนะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะรออยู่เรื่องของวิเคราะห์ผลบอลอยากให้พูดถึงแบบแมตช์เมื่อคืนนี้สักนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าโอ้โหหลากหลายสนามมีความผิดคาดผิดพลิกล็อกนะหลายคนคิดว่าสกอตแลนด์น่าจะขี่เช็คนะฮะแต่ก็อย่างที่เห็น
เอาตั้งแต่แบบ เออ ยังไง อืมอืม
เมื่อวานนี้เช็คก็ขี่สกอตแลนด์ซะอย่างนั้นมีประตูที่สวยงาม
เออ
ครึ่งสนามไม่ต้องถามเลยว่าเป็นประตูที่สุดยอดกล้วยทอดสองถุงแค่ไหน จากสาธารณเช็คอันนี้2-0คู่ที่2หลายคนก็คาดหวังกันว่าพี่เลวานดอฟสกี้ที่ขยี้ไป40ประตูในลีกในบุนเดสลีกาประซีซั่นนี้เนี่ยน่าจะทำผลงานได้ดีในยูโรครั้งนี้เรียกได้ว่าต่อยอดมาเผื่อจะไปคว้าบัลลงดอร์ประจำตอนสิ้นปีก็อาจจะยูโรนี้น่าจะยิงเยอะหน่อยแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้
ค่ะ อืม อืม อ่าฮะ
โปแลนด์เองไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรครับผมเกมช็อตไปดื้อๆมีความโชคร้ายอีกอย่างนึงนั่นคือตัวผู้เล่นแม่งคือตัวเขาเรียกอะไรครับตอนที่ตัวสูสีเนี่ยก็โดนเขาขึ้นนำไปก่อนแล้วแย่ตีเสมอมาได้ในช่วงนาทีที่16เนี่ยเรียกได้ว่าหืดขึ้นคอแล้วสำหรับ
ค่ะ อืม
โปแลนด์ในคู่ที่2แต่พอครึ่งหลังมาเนี่ย โปแลนด์เริ่มกลับมาได้พอจะดีๆหน่อยไปโดนไล่ออก
ค่ะ
นะครับผม
เออ
กองหน้าคนสำคัญไปโดนไล่ออกปุ๊บเรียบร้อยเลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนของเกมสโลวาเกียกลับมายิงประ2-1กลายเป็นว่าเมื่อวานนี้โปแลนด์นะครับผมเปิดศักราชด้วยการพ่ายต่อที่สโลวาเกียไป1-2เสียอย่างนั้น
อ่าฮะ ค่ะ
รวมไปถึงสเปนเมื่อวานต้องบอกว่าโอ้โหบุกแทบตายอ่ะ
เออ ส
เหลืออย่างเดียวแล้วต้องเอาธูปไปกราบแล้ว
ใช่
เอาธูปไปปักหน้าโกแล้วก็ขอแล้วขอขมายิงให้ได้แล้วเมื่อวานนี้
<chuckles> สุดท้ายไม่ได้อะ
สเปนได้เรียกว่าบุกวัวตายควายล้มแต่ยัง
แต่
พาบอลไปหลังเส้นประตูไม่ได้ทำประตูไม่ได้ก็เจ้ากันไป0-0เมื่อวานนี้ถ้าสมมติว่าเรียกได้ว่าบอลรองนะภาษาไทยเรียกบอลรองบอลทีมเล็กเนี่ยพลิกล็อกทำผลงานได้ดีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเช็ค
ไม่ได้อะ อืม ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นสโลวาเกียหรือสวีเดนเมื่อวานนี้ครับผมพี่ปริม นั่นคือผลของเมื่อวานวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นวันสุดท้าย
อืมๆ
ของการแข่งขันในแมตช์แรกของกลุ่มนะฮะก็คือจะมีกลุ่มสุดท้ายเนี่ยแหละครับลงเตะกัน2คู่2 สนาม
ค่ะ รับบิ๊กแมตช์ด้วย
บิ๊กแมตช์แบบว่าต้องรอดูเลยต้องรอดูวันนี้ใครอยากรอดูโด้5
ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์
ทุ่มรอดูใครอยากดูบิ๊กแมตช์ที่สนุกสนานตั้งแต่แมตช์แรกฝรั่งเศสเจอเยอรมนี
ค่ะ
02:00 นคืนนี้รอดูได้เลยนะครับผมสนุกสนานแน่นอนฝรั่งเศสนั่นคือแชมป์เก่า
ค่ะ
ฝรั่งเศสนี่คือแชมป์บอลโลกนะครับผมเยอรมนีนี่คือแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2014 จะมาเจอกับปี 2018 ส่วนโปรตุเกสวันนี้แชมป์เก่ายูโรจะลงสนามมาเจอกับฮังการีนะครับผมวันนี้เนี่ยโปรตุเกสไปเยือนนะ
ใช่ อา คิดว่าเป็นยังไง คิด
อะไรนะครับผม
ว่าฟอร์มเป็นยังไงเอาคู่5 ทุ่มก่อน
วันนี้ผมเชื่ออย่างหนึ่งคือโปรตุเกสเมื่อก่อนเนี่ยความน่ากลัวของโปรตุเกสอาจจะมองไปที่คริสเตียโนโรนัลโดอย่างเดียว
คิดว่าฟอร์มเดาได้ไหม เดา
แต่วันนี้คุณลองมองไปที่
ใช่
11 ผู้เล่นตัวจริงของโปรตุเกสโอ้ no no ไม่ใช่แค่โรนัลโด not only โรนัลโดวันนี้มีดิโก้โชต้าวันนี้มีบรูโน่
<chuckles>
ฟ r นันเดสเรามีเปเป้เรียกได้ว่าแผงขุมกำลังของโปรตุเกสไม่ธรรมดาไม่ได้หวังพึ่งโรนัลโดเพียงอย่างเดียวและโรนัลโดเองเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าแม่งเป็นคนมหัศจรรย์น่ะไม่ว่าเขาจะเล่นบอลกับทีมชาติไม่ว่าเขาจะเล่นบอลกับสโมสรหรือและสโมสรไหนด้วยนะ
อืม ค่ะ อืม อืม
จะอยู่กับแมนยูจะอยู่กับมาดริดจะอยู่กับยูเวนตุส หรือจะย้ายทีมหลังจากจบยูโรนี้ก็ไม่รู้แหละแต่ผมสังเกตได้ว่า โรนัลโดเป็นคนที่สม่ำเสมอในฟอร์มการเล่นมากๆทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอ
อืมใช
แล้ว
่
สิ่งที่โรนัลโดเขาเรียกว่าสถิติส่วนตัวพี่ปิม เรื่องต่างๆที่โรนัลโดแม่งคาดหวังกับยูโรครั้งนี้มีเยอะ
ค่ะ
ยิงประตูมากที่สุดติดทีมชาติมากที่สุดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นลงแข่งขันยูโรมากที่สุด
อืม ค่ะ
สิ่งพวกนี้โรนัลโดรู้สึกว่ามันเป็นพลังใจอีกอย่างนึงที่เขาจะมาเสริมบารมีให้เขาเป็นสุดยอดในโลกฟุตบอลผมเชื่อว่านี่แหละเป็นพลังใจอย่างหนึ่งของโรนัลโดที่จะพิสูจน์ผลงานได้ดีในยูโรครั้งนี้บวกกับพลังทีมที่เติบโตขึ้นมาไม่ว่าจะบรูโน่
อืม
เฟร์นันเดสที่เล่นได้โคตรดีชิบหายในแมนยูกับแมนยูดีโก้โชต้าที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นกับลิเวอร์พูลรวมไปถึงหลายๆคนที่ยังเป็นตัวที่พอจะนะฮะพอจะช่วยให้โปรตุเกสเนี่ยทำผลงานได้ดีตั้งแต่แมตช์แรกคือผมจะบอกว่ายูโรครั้งที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
โปรตุเกสที่เป็นแชมป์ก็ไม่ได้แบบว่าหวือหวาโปรตุเกสจบรอบแรกด้วยการเป็นที่3ที่ดีที่สุดตอนนั้นคือเป็นที่
อือฮึ
3ด้วยการไม่ชนะใครเลยแต่เสมอแม่งรวดอ่ะไม่แพ้กับไม่ชนะอ่ะเสมออย่างเดียวเสมอ3นัดมี 3คะแนนได้เข้ารอบต่อไปแต่ใครจะไม่รู้ว่าเครื่องมันร้อนทีหลังไง
ค่ะ เออ
เครื่องมันร้อนทีหลังพอมารอบ8ทีมพอมารอบ4ทีมแม่งโอ้โหยิงกระจุยกระจายโรนัลโดแม้วันที่นัดชิงตัวเองจะเจ็บไม่ได้ลงสนามแต่ทีมก็ยัง สามารถสร้างปาฏิหาริย์คว้าแชมป์มาได้นี่คือสิ่งที่ผมมองว่ามันเป็น passion ของโปรตุเกสนะครับผมและตัวผู้เล่นเองใน
อืมอืม
ครั้งนี้เนี่ยไม่ธรรมดาดูจากชื่อแล้ว โกปาติซิโออย่างนี้นะครับผมเซเมโดรูเบนดิอาสนะครับผมสุดยอดทั้งนั้นราฟาเอลเกเรโรบรูโน่ ฟาร์นันเดสดานิโน เปเรล่าชามูตินโยแบร์นาโดซิลวาโรนัลโดดิโกโชตาเนี่ย แบร์นาโดซิลวาดิโกโชตาคริสเตียโนโรนัลโด3ตัวเนี่ยผมมองว่าโอ้โหถ้าใครติดตามโลกฟุตบอลมาอยู่แล้วเกมลีกมาอยู่แล้วในปีที่ผ่านมา วันนี้ไม่น่า
ค่ะ
นะจะมีปัญหากับโปรตุเกส น่าจะเชื่อใจโปรตุเกสตามไปกันหมดทั้งโลก
เออไม่น่ามีปัญหา
สกอร์อย่างน้อยๆผมให้ 2ประตู
อืมอย่างงี้ 2ประตูอย่างน้อยๆอันนี้คืออย่างน้อยๆเลยใช่ไหมแล้วแผนการเล่นน่ะ
อย่างน้อยๆอาจจะ 3-4-0 ใช่ใช่
แผนน่ะ แล้วแผนน่ะได้ดูไหมว่าจะต้องเป็นแผนไหน
สำหรับแผนวันนี้ผมว่าโปรตุเกสเท่าที่ดูจากแผนที่เขาคิดที่เขาวางมาในแผนระบบ
ตัว
4-3-3 ครับผม
อืม อืม4-3-3อันนี้เป็นคู่โปรตุเกสฮังการีใช่ไหมตอน5 ทุ่มนะต้องติดตามว่าโปรตุเกสเขาก็ฝีมือดี
ใช่ วันนี้มีแค่2 คู่ปกติมันจะเตะ 3 คู่มันจะเตะ2ทุ่ม
ใช่
มันจะเตะ5ทุ่มแล้วก็ตี 2วันนี้จะเตะ5ทุ่มกับตี 2เลยเพราะมันเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้ว
แล้ว big match super big super big เลยแล้วก็เป็นทีมที่น้องเบลเชียร์ด้วยฝรั่งเศสเยอรมันเราจะเห็นอะไรอ่ะ เราจะเห็นอะไร
เห็นอะไรเห็นนักบอลเตะบอลกันแน่นอนครับอย่างแรกเลยได้เห็นนักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์
<chuckles>
ระดับโลกเราจะได้เห็นกรีซมันเราจะเห็นเบนเซม่ากลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหลังจากห่างหายหน้าไปหลายปีนะครับฝรั่งเศสเป็นแชมป์โลกเมื่อปี
ถุย ค่ะ
2018 เนี่ยไม่มีเบนเซม่านะพี่แต่เบนเซม่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากกรณีที่เขาไปมีกรณีเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไร sex tape มีกรณีกับวาบูเอน่าตอนนั้นแต่เคลียร์กันแล้วเรียบร้อยกลับมาสู่ทีมชาติวันนี้เนี่ยฝรั่งเศส full team แน่นอนรวมไปถึงเยอรมันด้วยฝรั่งเศสจะมาในแผน 4-3-1-2 นะครับอุโกยอริสเป็นผู้รักษาประตูเบนชาแมงปาวายแผงหลังนะครับราฟาเอลวารานเพรสเนลคิมเพมเบ้รวมไปถึงลูก้าแอนนองเดสเป็นกองหลังนะฮะเอ็นโกโลกองเต้กลางโกลังแตงโตลิโซปอป็อกบาอองตวนกริสมันคีเลียนเอ็มบัปเป้คาริมเบนเซม่าอันนี้ผมมองว่าเนี่ย
ค่ะ อืม
น่าจะเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงที่น่ากลัวสำหรับฝรั่งเศสส่วนเยอรมันก็ต้องบอกว่า ไม่ธรรมดานี่เป็นทัวร์นาเมนต์ทิ้งท้ายของโยอาคิมเลิฟนะฮะหลังจากคุมทีมมาตั้งแต่
ค่ะ
โยอาคิมเลิฟนี่ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่จบบอลโลก 2006 นะครับเจอร์เกนคลินส์มันลาออกก็เป็นโยคิมเลิฟมาแทนตอนนี้ 2021 เรียกได้ว่าน่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่อยู่กันอย่างยาวนานแล้วโยคิมเลิฟจะทำอย่างอื่นแล้วนะครับผมเยอรมันเองก็จะมี ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นโค้ชบาเยิร์นเนี่ยแหละครับผมมาคุมทีมแทนนะวันนี้เยอรมันมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับผมมานูเอลนอยเออร์ผู้รักษาประตูมาติอัสกินเทอร์มาสฮุมเมลอันโตนิโอโรดิเกอร์จากเชลซีโจชัวคิมเมสอิลคายกุนโดกันโทนี่โครส
อื ม
โรบินโกเซนโทมัสมุลเลอร์คายฮาแวร์ตและแซดนาบรีอันนี้นี่คือผู้เล่นที่คาดการณ์นะครับผม11ตัวจริงเนี่ยจะมาก่อนบอลเตะประมาณ เลสเซว่าชั่วโมงนิดๆก็จะมา
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งแต่นี่คือคาดการณ์ซึ่งวันนี้เนี่ย
คือ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ผมบอกเลยนะหลายๆคนมองไปที่
เสมอเหรอ
เยอรมัน เยอรมันเปิดบ้านเฉือนใช่เพราะเขาเราบอกว่าฝรั่งเศสอาจจะมาด้วยเรื่องอีโก้อาจจะมาด้วยเรื่องของทุกคนมันประสบความสำเร็จกำลังบินสูงกันอยู่หมดเลยอะไรแบบเนี้ย
เอาเยอรมัน อืม
ตัวผมอะ มองว่า ก็ด้วยความที่มันกำลังพีคกันอยู่นี่แหละมันจะสร้างผลงานได้ดีในวันนี้ด้วยการอัดเยอรมันให้ดู ผมยังมีความคิดอาจจะสวนชาวบ้านนะ
อ่า
จริงๆนะพี่
ค่ะ
ผมเชื่อว่า วันนี้เยอรมันพ่ายฝรั่งเศสครับอย่างน้อยๆเนี่ย
โอ้โห
หนึ่งประตูเฉือนๆแต่อย่างน้อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าฝรั่งเศสไม่แพ้ จริง
อ่า คือเบลยังเชื่อว่าฝรั่งเศสไม่แพ้แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่าฝรั่งเศสหรือเยอรมันแต่ว่าคนที่เขาวิเคราะห์บอลเขาบอกว่าเยอรมันน่าจะชนะใช่ไหม
ครับ
เออ
ไฟฟ้าหลายฝ่ายหลายการถามไอ้กงถามไอ้เกมถามทีมงานขอบสนามวันนี้ก็หลายฝ่ายก็บอกว่าเยอรมันนะพี่แต่ตัวผมลึกๆผมยังเชื่อว่า
เพราะว่าเรา
ฝรั่งเศส
เพราะว่าเราเชียร์ฝรั่งเศสอยู่หรือเปล่า
ก็อาจจะอย่างนี้ด้วยอาจจะอย่างนี้ด้วยเราเชียร์ฝรั่งเศสด้วยถือหางฝรั่งเศสด้วยชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าไม่น่าแพ้ว่ะนี่คือ
ว่าเรา เออ <chuckles>
Group of Death เพราะเดี๋ยวว่าฝรั่งเศสก็ต้องไปเจอกับโปรตุเกสฮังการีต้องเจอกับเยอรมันนี่คือ4ทีมนี้ยังไงต้องโคจรมาเจอกันหมด
อืม
ผมเลยคิดว่า
อืมอืมอืม
ฝรั่งเศสเนี่ย น่าจะนำมาซึ่งอันดับ1แชมป์กลุ่ม
อืม
เยอรมันกับโปรตุเกส ผมมองว่ากลุ่มนี้ได้เข้า3ทีมเลย ก็คือเยอรมันโปรตุเกส
อ๋อคือเพราะมันเป็นกลุ่มเก่งแล้วก็
ใช่และผมเชื่อว่าอันดับ 3ในกลุ่มนี้ก็จะเป็นอันดับ3ที่ดีที่สุดที่ได้เข้าไปด้วยครับผมดังนั้นเนี่ย
ฝรั่งเศส เออค่ะ
ไม่ว่าจะเยอรมันฝรั่งเศสโปรตุเกสเนี่ยอยู่ที่ว่าใครอยู่1 2 3เท่านั้นผมว่าคิดว่าได้เข้าไปหมด
เออเออนะคะนี่ก็เป็นการวิเคราะห์นะคะบอลคืนนี้ของน้องเบลขอบสนามนะคะเนาะแล้วก็คุณผู้ชมคิดว่าจะเป็นยังไงก็เลยก็อย่าลืมแบบว่ากดไลค์กดแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นของเราไปนะคะเราจะไม่ให้น้องเบลเสียเวลาเพราะเห็นว่ามีงานต่อใช่ไหม
โอเค ครับผม จ้ะ
มีงานต่อใช่ป่ะมีงานตลอดเวลาเลยยังไงขอบพระคุณมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราเล่าเรื่องบอลก่อนเกมก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณน้องเบลขอบสนามเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีคร
ใช่จ้ะ เจอกันวันพรุ่งนี้สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับ
เชียร์ยูโร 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 เชียร์ยูโร
แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้าน ดูฟุตบอลยูโร 2020 ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชา
เชียร์ยูโร
ติ
เชียร์ยูโร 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 เชียร์ยูโร
แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้าน ดูฟุตบอลยูโร 2020 ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชา
เชียร์ยูโร
ติ
เชียร์ยูโร เชียร์ยูโร เชียร์ยูโร